สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์ฮาดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้โปรดประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องนะ ในข้อที่หนึ่งนะครับที่เรานั้นได้พูดถึงกฎนะครับต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวของการยืนหยัดนะครับกฎข้อที่หนึ่งที่เรานั้นได้ทำการพูดกันไปนะครับนั่นก็คือความ การได้รับทางนำนั้นมันคือความโปรดปรานและเป็นของขวัญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเบื้องต้นครับเรานั้นได้รู้นะครับว่าทางนำนี่มันคือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ใครที่จะอยู่บนทางถูกต้องได้เนี่ยนะครับจะต้องอยู่ภายใต้ความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่ได้หมายความว่านะครับ เราเองในฐานะผู้ศรัทธาในฐานะมนุษย์นี่ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกนะครับไม่ใช่นะครับเพราะจากอายะห์ก่อนหน้านี้ที่ผมนั้นได้หยิบยกนำเสนอกับพี่น้องนะครับมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าใครก็ตามที่ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญชาใช้แล้วล่ะก็ลากานะคอยรอนละฮุมนะครับหนึ่งนะครับเขานั้นจะได้รับสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะครับว่าชัดดะตัสบีตาสองนะครับเอ่อเขานั้นจะได้มีการยืนหยัดที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับสามนะครับว่าอิซัลลาอาตัยนาฮุมมิลลาดุนนาอัจรอนอาซีมาและเขานั้นจะได้รับนะครับผลบุญอันยิ่งใหญ่นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันแห่งการตอบแทนและประการที่สี่ครับพี่น้องละฮะดัยนาฮุมซิรอตัมมุสตะกีมาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงนำทางพวกเขาสู่แนวทางอันเที่ยงตรงนั่นเองนะครับ นี่ครับคือเครื่องยืนยันนะครับว่าวันนี้นะครับเราในฐานะมนุษย์เนี่ยมีสิทธิ์เลือกนะครับว่าเรานั้นอยากที่จะพาตนเองเนี่ยไปอยู่บนทางนำหรือไม่นะครับอยากหรืออยากที่จะพาตนเองเนี่ยไปอยู่บนทางที่หลงผิดนะครับและสุดท้ายเนี่ยนะผู้ที่กำหนดที่สูงที่สุดนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ให้พี่น้องจำเอาไว้นะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นไม่ทรงอธรรมปวงบ่าวของพระองค์อย่างแน่นอนนะครับ ประการต่อมานะครับพี่น้องมีอีกหนึ่งอายะห์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้นะครับว่า ฟะอัมมัลลซีนะอามานูบิลลาห์นะครับและส่วนบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอัตซอมูบิฮและยึดมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซะยุดคิลุฮุมฟีเราะห์มะติมมินนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทำให้เขานั้น ได้อยู่นะครับในความเอ็นดูความเมตตานะครับ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฟัดลินนะครับและความโปรดปรานของพระองค์วะยะฮดีฮิมอิลัยฮิซิรอตัมมุสตะกีมาและพระองค์นั้นจะทรงนำทางพวกเขาเนี่ยสู่แนวทางอันเที่ยงตรง พี่น้องเห็น เห็นช่วงแรกของอายะห์ดังกล่าวนี้ไหมครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ได้บอกนะว่า บรรดาผู้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบทางนำให้กับเขาไม่ใช่นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาเนี่ยนะครับวะตะซอมูนะครับแล้วก็ยึดมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้อยู่ในเราะห์มัตอยู่ในการเอ็นดูการเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะให้บุคคลเหล่านั้นได้รับทางนำที่เที่ยงตรงนะครับ อายะห์ดังกล่าวนี้ครับเห็นได้ชัดนะครับว่ามีสองเงื่อนไขที่จะทำให้เรานั้นได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งคืออีมานศรัทธานะครับสองยืนหยัดยึดมั่นนะครับแล้วเรานั้นจะได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้นครับพี่น้องเราถึงจะต้องทำการเน้นย้ำกันนะครับเราถึงจะต้องทำการเน้นย้ำย้ำกันนะครับเรื่องกอดอกอดัรเนี่ยนะพี่น้องคือถ้าพี่น้องเอ่อ พี่น้องหลายๆคนเนี่ยครับ อาจจะบอกว่ามันคือเรื่องที่มันมีความเข้าใจยากนะครับ คือเรื่องการอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์การศรัทธาต่อมลาอิกะฮ์ต่อบรรดารอซูลต่อบรรดาคัมภีร์ต่อ วันกิยามะฮ์เนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่มันง่ายนะครับพี่น้องหลายๆคนนี่บอกว่าการอีมานศรัทธาในเรื่องกอดอกอดัรนี่มันเป็นเรื่องยากนะครับเอางี้ครับพี่น้องนะสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับว่าวันนี้ครับเราเนี่ยวางนะครับสติปัญญาเนี่ยในฐานะของมนุษย์เนี่ยนะครับในการ วิพากษ์วิจารณ์หรือในการคิดต่อนั่นนี่ไปนะครับเพราะว่าสติปัญญาของมนุษย์เนี่ยนะครับเป็นสติปัญญาที่ อ่อนแอนะครับแล้วก็มีขีดจำกัดเพียงแค่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกล่าวแบบไหนอย่างไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกล่าวแบบไหนอย่างไรในเรื่องราวของกอฎอกอดัรเนี่ยนะครับให้เรานั้นได้เชื่อไปตามนั้นเชื่ออย่างมั่นอกมั่นใจปราศจากซึ่งข้อสงสัยนะครับและเรื่องดังกล่าวนี้อายะห์ดังกล่าวนี้นะครับก็เป็น ส่วนหนึ่งของเรื่องราวของการกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกอายะหนึ่งครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าวัลลอฮุยะดะอูอิลาดาลิสสลาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเรียกร้องไปสู่สถานที่ แห่งความสันตินะครับ วะยะฮดีมัยยะชาอุอิลาซิรอติมุสตะกีมและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงนำทางชี้นำแก่ผู้ที่พระองค์นั้นทรงประสงค์นะครับให้อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องและเที่ยงธรรมนะครับ หรืออีกหนึ่งอายะครับพี่น้องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ตรัสเอาไว้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูอายะนี้กันนะครับวัลลซีนะกัซซาบูบิอายาตินานะครับและบรรดาผู้ที่ทำการปฏิเสธต่อบรรดาโองการต่างๆของพระองค์เนี่ย นะครับซุมมูวะบุกมุงฟิซุลุมาตนะครับ เขาเหล่านั้นครับจะเป็นเฉกเช่นบุคคลผู้ที่หูหนวกเป็นบุคคลผู้ที่เป็นใบ้นะครับอยู่ในความมืดมิดนะครับวะมัยยะชาอิลลาฮุยุดลิลฮูและใครก็ตามนะครับที่พระองค์นั้นทรงประสงค์พระองค์นั้น จะทรงทำให้เขานั้นหลงผิดวะมัยยะชะยะญะอันฮุอาลาซิรอติมุสตะกีมและใครก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นทรงประสงค์พระองค์นั้นจะทรงทำให้บุคคลเหล่านั้น ได้อยู่บนทางอันเที่ยงตรงนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือคำมั่นสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าบรรดาบุคคลผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลเหล่านี้ครับพี่น้องอยู่ในความหลงผิดอยู่ในความมืดมิดนะครับเขานั้นจะไม่ได้อยู่บนทางนำหรือไม่ได้อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ย้อนกลับไปนะครับในอายะก่อนหน้านะครับที่พูดถึงผู้ศรัทธานะครับบุคคลดังกล่าวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า อยู่บนทางนำนะครับอยู่บนอัลลอฮ์นั้นจะนำทางสู่ทางอันเที่ยงตรง ส่วนอายะนี้ครับอัลลอฮ์บอกถึงบุคคลผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานะครับบอกว่าบุคคลที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยเขานั้นจะอยู่ในความมืดมิดอยู่ในความหลงผิด นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าการที่เรานั้นจะได้รับสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันมีสาเหตุนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นะครับไม่ใช่นะพี่น้องคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้นะครับแต่การให้ของพระองค์เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเนี่ยมันล้วนแล้วแต่มันจะต้องมีเหตุและปัจจัยหรือมีฮิกมะห์ซ่อนอยู่อยู่เพียงแค่ว่าเราเนี่ยในฐานะมนุษย์เนี่ยได้รับรู้ หรือตรึกตรองถึงฮิกมะห์ดังกล่าวนั้นหรือไม่นะครับ อีกหนึ่งอายะห์นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ตรัสเอาไว้นะครับว่าวัลลอฮุยะฮดีมัยยะชาอุอิลาซิรอติมุสตะกีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์จะทรงชี้แนะแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ยังแนวทางอันเที่ยงตรงนะครับ พี่น้องครับ อายะห์ดังกล่าวนี้นะครับ หากเรานั้น ลองย้อนกลับไปนะครับในอดีตนะครับในอดีตครับ มี สตรีนะครับอยู่สองคนด้วยกันนะครับสตรีคนแรกนะครับอยู่กับ สตรีคนแรกนะครับสามีนี่ เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาแต่สตรีคนนี้นะครับ กลับเป็นผู้ศรัทธา สตรีอีกคนนะครับสามีนี่ เป็นถึงนบีนะครับ แต่ภรรยานี่กลับเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธานะครับ เดี๋ยวเรามา เอ่อเดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องราวดังกล่าวตรงนี้นะพี่น้องนะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์นั้นจะทรงชี้นำแก่บรรดาบุคคลผู้ที่พระองค์นั้นทรงประสงค์นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ตรัสไว้ในซูเราะห์ อัตตะฮรีมนะครับ อายะห์ที่สิบนะครับ ดอรบัลลอฮุมะซะลันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ยกอุทาหรณ์นะครับลิลลซีนะกะฟะรูนะครับแก่บรรดานะครับบุคคลผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาอิมรออะตะนูฮินวัมรออะตะลูตินนะครับ ถึง เรื่องราวของภรรยาของท่านนบีนูฮ์ และภรรยาของท่านนบีลูตนะครับท่านนบีนูฮ์กับท่านนบีลูตเนี่ยนะพี่น้องคือหนึ่งนะครับในบรรดารอซูลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงส่งลงมานะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกอุทาหรณ์อะไรนะครับให้เรานั้นได้ฟังเกี่ยวกับภรรยาของท่านนบีนูฮ์และภรรยาของท่านนบีลูตนะครับเดี๋ยวเรามา มามาฟังกันต่อนะครับนะ กานะตาตะฮตะอับดัยนิมินอิบาดินาศอลิฮัย นางทั้งสองเนี่ยนะครับทั้งภรรยาของนบีนูฮ์เองและภรรยาของนบีลูตเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้การปกครองของบ่าวที่ดีเนี่ยอิบาดีนาของบ่าวที่ดีของฉันเนี่ย นะครับ ตะฮตะอับดัยนิมินอิบาดีนานะครับอยู่ภายใต้การปกครองของบ่าวที่ดีของฉันเนี่ย นะทั้งสองนะครับ ซอลิฮัยนะครับซึ่ง เป็น บุคคลที่ดีๆนะครับ ฟาคอนาตาฮูมาแต่ทว่านางทั้งสองเนี่ยทำการทรยศต่อเขาทั้งสอง ฟะลัมยุกนียาอันฮุมามินัลลอฮิชัยอาดังนั้นเขาทั้งสองจึงไม่สามารถช่วยนางทั้งสองเนี่ยให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวคือครับพี่น้อง ภรรยาของนบีรูตเองภรรยาของนบีนูฮ์เองคือผู้ปฏิเสธศรัทธานะครับถึงแม้ว่าสามีของนางเนี่ยนะจะเป็นนบีนะครับดูในกรณีของท่านนบีนูฮ์นะครับ ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนะครับเรียกร้องเชิญชวนผู้คนหนีเก้าร้อยห้าสิบปีนะครับ ภรรยานะครับบอกว่าหากสิ่งที่ท่านเนี่ยทำเนี่ยมันคือสิ่งที่มันอยู่บนสัจธรรมความจริงเนี่ย นะ ป่านนี้ผู้คนนี่ต้องให้การตอบรับนี่อย่างดีอย่างแน่นอนนะครับ จนกระทั่งนะครับในที่สุดนี่ เอ่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะลงโทษนะครับกลุ่มชนของท่านนบีนูฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้นบีนูฮ์นั้นต่อเรือนะครับ ต่อเรือนะครับเพื่อที่จะทำการจัดการกับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา ประมาณว่าเอ่อ ท่านนบีนูฮ์เนี่ยเรียกร้องมาเก้าร้อยกว่าปีเกือบจะพันปีได้ผู้ศรัทธานี่เพียงแค่หยิบมือเดียวนะครับ เมื่อ กลุ่มชนของนบีนูฮ์เองนะครับรวมถึงภรรยาของนบีนูฮ์เห็นนบีนูฮ์นะครับทำการสร้างเรือนะครับก็กล่าวหานะครับว่าท่านนบีนูฮ์นี่เป็นบ้าไปแล้ว อยู่ๆนี่มาสร้างเรือขนาดใหญ่แล้วก็บอกว่าน้ำจะท่วมโลกเป็นไปไม่ได้นะครับบุคคลดังกล่าวนั้นหัวเราะ แม้กระทั่งนะครับลูกของนบีนูฮ์เองนะครับบอกกับนบีนูฮ์ว่ายังไงนะครับบอกกับนบีนูฮ์ว่าเดี๋ยวฉันเนี่ย เอ่อจะขึ้นไปอยู่บนภูเขานะฉันไม่ไปกับพ่อหรอกเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปอยู่บนภูเขาและลูกกับภรรยาของนบีนูฮ์เนี่ยก็คือเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเหมือนกัน เห็นไหมครับพี่น้อง ถึงแม้ว่า คนใกล้ชิดนะครับจะเป็นนบีก็ตามแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้ ลูกของเขาหรือภรรยาของเขาเนี่ยนะครับ ได้น้อมรับได้ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่คือ เอ่อความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้กระทั่งลูกของนบีนูฮ์เองเนี่ยนะพี่น้องที่นบีนูฮ์เนี่ยนะครับ ภรรยาและลูกของนบีนูฮ์เนี่ยที่ท่านเนี่ยทำการเรียกร้องเชิญชวนผู้คนมาเนี่ย เก้าร้อยกว่าปีนะครับแต่ยังไม่สามารถที่จะทำให้ภรรยาและลูกของท่านเนี่ย นะครับน้อมรับยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั่นหมายความว่านบีนูฮ์นะครับก็ได้ทำการ ให้ฮิดายะห์ในส่วนของผู้ที่เป็นมนุษย์ไปแล้วนะครับบอกกล่าวว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดนะครับให้ภรรยาแล้วก็ให้ลูกๆนี่ได้รู้จักกับสัจธรรมความจริง แต่ผู้ที่ให้ฮิดายะห์ที่แท้จริงนั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ภรรยาและลูกของนบีนูฮ์ปฏิเสธนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจึงไม่ให้ทางนำกับบุคคลเหล่านี้นะครับ วะกีละดะคูลันนาระมะอัดดาคิรีนนะครับดังนั้นครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ก็จะมีเสียงเนี่ยกล่าวขึ้นแก่ทั้งภรรยาของนบีลูตเองและภรรยาของนบีนูฮ์เองเนี่ยว่าเจ้าทั้งสองนี่จงไปในนรกพร้อมกับบรรดาผู้ที่เข้าไปในมันนั่นหมายความว่าภรรยาของนบีลูตและภรรยาของนบีนูฮ์นั้นเป็นผู้ ปฏิเสธศรัทธา นี่ครับเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัด นะครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ยกอุทาหรณ์เอาไว้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นต้นนะครับด้วยกับคำว่าดอรบัลลอฮุมะซะลันนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกอุทาหรณ์นะครับดังนั้นนะครับเรานั้นควร ที่จะได้รับนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากเหตุการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้หยิบยกมาอุทาหรณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ใช่อุทาหรณ์ที่ เสกสรรปั้นแต่งขึ้นไม่ใช่อุทาหรณ์ที่เป็นเรื่องราวของการโกหกแต่มันคืออุทาหรณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงในอดีตนะครับดังนั้นครับพี่น้องเราในฐานะผู้ศรัทธานะครับเรานั้นควรที่จะที่จะได้รับนะครับอุทาหรณ์จากกรณีดังกล่าวนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วผู้ที่ให้ทางนำนี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธแล้วจะได้รับทางนำไม่ใช่นะครับอยากได้รับทางนำอีหม่านศรัทธานะครับนำไปสู่การปฏิบัตินั่นเองนะครับ ก็ในตอนหน้านะเรานั้นก็จะพูดถึงนะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์อีกหนึ่งอุทาหรณ์นะครับที่ภรรยาของ สตรีท่านนี้เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาแต่สตรีท่านนี้นะครับกลับยอมน้อมรับยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับให้พี่น้องนั้นได้ติดตามกันในตอนถัดไปนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ฮาดีษบุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม